สวัสดีครับทุกท่านนะครับ อยู่กับผมก๊อฟห้าสิบสี่ นิวัฒน์กันอีกเช่นเคยนะครับผมวันนี้นะครับผมมีรถครอบครัวจากค่าย Honda มาแนะนำท่านผู้ชมกันนะครับ เป็นรถที่แบบเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่ขับสนุกนะ เครื่องยนต์เนี่ยอาจจะฟังดูมันเล็ก แต่ว่าพละกำลังเขาเนี่ยไม่ธรรมดานะผมขับในเมืองนี่บอกว่ามันสบายมากๆนะครับผมแล้วก็คล่องตัวมากๆด้วยนะครับผมวันนี้เราอยู่กับ Honda Mobilio นะครับผมวันนี้เราอยู่กับ สอง รุ่นย่อยนะครับนั่นก็คือเจ้ารุ่น อาร์ เอส นะฮะคันสองคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะครับผมรหัสรุ่น อาร์ เอส นะครับและอีกคันหนึ่งนะผมเป็นรหัสรุ่น V นะผมคันนี้เนี่ยก็จะเป็นแบบการตกแต่งไม่ได้สปอร์ตไม่ได้ซิ่งอะไรมาก จะเทียบกับ อาร์ เอส นี่มันก็คนละเกรดกันนะครับผมอ่าเดี๋ยววันนี้เราจะพาชมเจ้า สาม คันนี้นะผมท่านใดที่กำลังหารถครอบครัวอยู่ไว้ใช้ในครอบครัวนะขับพาคุณพ่อคุณแม่ไปเที่ยวหรือว่ากำลังมีลูกอ่อนนะผมเป็นลูกคนที่สองเนี่ยนะครอบครัวขนาดกลางนะครับผมแนะนำอย่างยิ่งเลยนะผมคลิปนี้ไม่ควรพลาดครับ เรามาเริ่มกันที่คันแรกนะครับผม คันนี้เป็นรหัสรุ่น V ปี สองพันสิบแปด นะครับผม เจ้า Honda Mobilio เครื่อง หนึ่งจุดห้า นะผมเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Honda Jazz นะครับ แอล หนึ่งห้า แซด นั่นแหละ หนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเกียร์ CVT นะครับผมรองรับน้ำมัน อี แปดสิบห้า คันนี้เป็นรถปี สองพันสิบแปด เลขไมล์ใช้งานไปแล้ว หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลนะครับผมในส่วนของราคาค่าตัวบอกเลยว่าเบาสบายมากๆ เพราะว่าค่าตัวเขาเพียงแค่ สี่แสนสามหมื่น บาทเท่านั้นเองนะครับผมรถสภาพสวยใหม่สีเงินแบบนี้ดูแลไม่ยากนะครับผมด้านหน้าในส่วนของรุ่น V การตกแต่งก็จะแบบไม่ได้มีอะไรหวือหวา ไม่ได้มีอะไรสปอร์ตมากๆนะผมโดดเด่นไปที่กระจังด้านหน้าที่เป็นโครเมียมนะผมแล้วก็ในส่วนของไฟนี่ก็จะเป็นแบบทรง minor change ของ Mobilio นะผมมันก็จะดูสปอร์ตมากขึ้น อันนี้ก็คือในส่วนของด้านหน้านะส่วนด้านล่างไม่มีไฟตัดหมอกอะไรนะผมมีแค่ตรงลิ้นด้านหน้าเท่านั้นที่เป็นสีดำนะครับนอกนั้นก็ไม่มีอะไรแล้วนะด้านข้างนะครับผมล้อแม็กอาจจะดูไม่ซิ่งมากนะครับเป็นล้อแม็กสีเทาๆเงินๆแบบนี้นะผมขนาด สิบห้า นิ้วมาพร้อมยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมยางก็สภาพยังไม่ได้สึกหรอมากนะครับใช้งานได้อีกสักระยะหนึ่งนะครับผมนะด้านข้างครับมือจับประตูเป็นโครเมียมนะครับไม่มีในส่วนของระบบกุญแจอัจฉริยะในรุ่น V ไอ้ปุ่มปลดล็อกล็อกรถอะไรตรงเนี้ยไม่มีนะครับผมกระจกมองข้างมีไฟเลี้ยว แอล อี ดี พับเก็บไฟฟ้านะครับผมแล้วก็ขอบเฟรมกระจกก็จะเป็นสีดำนะครับแบบนี้เลยนะครับไม่ได้มีอะไรมากกระจกบานใหญ่มากนะครับผมประมาณครึ่งตัวผมได้นะกระจกบานใหญ่ทำให้ภายในมันปลอดโปร่งเดี๋ยวเราพาไปชมกันนะครับผมนะถัดมาด้านท้ายนะครับในรุ่น V นะครับผมด้านบนของเขาจะไม่มีสปอยเลอร์นะครับไม่มีสปอยเลอร์นะแล้วก็ตรงกันชนด้านล่างตรงนี้นะครับก็จะไม่มีการตกแต่งให้เหมือนกับมีชุดแต่งสเกิร์ตนะครับผมนี่ก็จะเป็นแบบเรียบๆพื้นๆนะครับผมแต่ก็มีการตกแต่งตรงนี้ทำให้เป็นแบบ honeycomb นะครับแต่ว่ามันไม่ได้เป็นช่องนะมันเป็นแบบพลาสติกตันๆครับผมนี่ตรงนี้เลยนะครับผมนะไฟท้ายแบบธรรมดานี่หลอดทรงหลอดไส้อะไรก็ดูแลง่ายๆนะครับผมฝาท้ายเป็นแบบธรรมดานะไม่ได้ระบบไฟฟ้านะผมแต่ติดตั้งเพิ่มได้นะอ่าพื้นที่การวางของก็พอๆกับตัว บี อาร์ วี นะผมท่านใดที่ดูคลิปก่อนหน้านี้มานะฮะ Honda บี อาร์ วี สีดำที่เราได้รีวิวไปนะครับพื้นที่ก็มีเท่าเดิมนะครับผมไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเยอะมากมายนะครับเบาะสามารถพับได้แบบ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ว่าเวลาเราจะพับแบบพลิกตะแคงไปเนี่ยมันจะเป็นแบบร้อยมันจะไม่สามารถที่จะแบบ ห้าสิบ ห้าสิบ ได้นะการพับพนักพิงเนี่ยเป็นแบบ ห้าสิบ นะผมนี่จะพับให้ดูแบบนี้ ปึ๊บนะแต่เวลาเราจะเอาขึ้นอ่ะมันเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แบบนี้นะครับผมอันนี้ก็คือเป็นการพับเบาะของเจ้า Mobilio นะผมถามว่ามันอเนกประสงค์ไหมก็ในระดับหนึ่งนะครับผมแต่ถ้าคุณต้องการแบบพื้นที่กว้างๆกว่านี้ คุณก็ต้องไปเล่นรุ่นเริ่มต้นนะครับผมนั่นก็คือรหัสรุ่น S นั่นเองนะครับผมในรุ่น V มันจะเป็น เจ็ด ที่นั่งไงเนาะก็ต้องแลกกันไปในส่วนของฟังก์ชันออปชันที่ขาดหายไปด้วยนะครับผมนี่คือพื้นที่การวางของด้านหลังนะมาดูภายในภายในของ Mobilio รุ่น V นะผมเป็นเบาะผ้าสีดำแบบนี้นะครับเป็นเบาะดำล้วนๆนะครับเป็นเบาะดำล้วนๆเลยไม่ได้มีการตกแต่งลวดลายอะไรนะครับไม่ได้มีแบบเอ่อเป็นลวดลายสีดงสีแดงเหมือนรุ่น อาร์ เอส นะครับผมมีช่องแอร์ด้านหลังปรับแรงลมได้สามระดับนะครับผมนะก็จะมีตู้แอร์แยกจากด้านหน้าด้วยนะครับผมก็ทำให้มันเย็นเร็วขึ้นนะตรงนี้ก็ถือว่าเป็นจุดดีของรถครอบครัวแบบนี้นะครับผมอ่ะนี่ก็คือภายในแล้วก็กระจกบานใหญ่มากภายในปลอดโปร่งนะครับผมโล่งสบายนะผมถึงภายในจะเป็นโทนสีดำแต่ก็โปร่งนะฮะนะด้านหน้านี่นะครับพวงมาลัยสามก้านนะครับผมของ Honda Jazz จี อี นะฮะคุ้นหน้าคุ้นตากันเป็นพวงมาลัยยูริเทนนะครับผมมีเครื่องเล่นที่เป็นเครื่องเล่นบลูทูธนะครับไม่สามารถใส่แผ่นได้นะครับเป็นแบบ built-in นะเป็น front แบบ built-in เลยนะผมท่านใดที่ต้องการจะเปลี่ยนเครื่องเล่นเป็นวิทยุหน้าจอสัมผัสระบบ Android Android อะไรพวกนี้ก็ต้องไปหากรอบที่มันเข้ารูปกับคอนโซลนะครับผมก็ต้องไปหาแปลงเอานะครับในส่วนของเครื่องปรับอากาศนะครับเป็นเครื่องปรับอากาศแบบอัตโนมัติหน้าจอแสดงผลเป็นดิจิตอลขนาดใหญ่ดูเห็นได้ชัดเจนนะครับผมผู้หลักผู้ใหญ่ชอบมากนะครับใน Honda Mobilio นี่มันดูชัดเจนมากนะมีที่วางแก้วน้ำมีเกียร์นะผมที่เป็น ซี วี ที เบรกมือธรรมดานะครับผมแล้วก็เบาะที่เป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆนะครับผมก็จะมีการทำ texture ให้มันดูแบบเท่ๆหน่อยนะผมแต่เป็นเป็นสีดำล้วนเลยนะครับไม่ได้มีลวดลายอะไรมากมายนะนี่ก็คือในส่วนของ ภายในห้องโดยสารของ Mobilio ตัว V นะครับผมอ่ะถัดมา เรามาดูรุ่น อาร์ เอส กันบ้างนะครับผมในรุ่น อาร์ เอส ตอนนี้ผมมีอยู่สองคันก็คือสีเงินกับสีขาวนะครับผมในส่วนของคันสีเงินคันนี้นะผมเป็นรถปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลเท่านั้นเองราคาค่าตัวของเขาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมก็ราคาสูงกว่าเจ้าตัว V เนี่ย หกหมื่น บาทนะผมคุณจะได้อะไรเพิ่มบ้างเรามาดูกันนะผมคันสีเงินคันนี้เป็นรุ่นท็อปสุดรุ่น อาร์ เอส นะผมอย่างแรกเลยก็คือการตกแต่งนะครับผมในรุ่น อาร์ เอส เนี่ยด้านหน้าของเขาก็จะดูสปอร์ตมากขึ้นดูโฉบเฉี่ยวมากขึ้นนะผมกระจังเป็นสีดำ glossy พร้อมโลโก้ อาร์ เอส ดูเท่ดูดุมากเลยนะโคมไฟด้านหน้านะผมก็ยังคงเป็นรูปลักษณ์แบบเดิมนะครับผมก็จะเป็นโคมใสๆหลอดฮาโลเจนนะครับด้านในก็จะเป็นสีดำๆนะดูเท่ๆนะครับผมแต่สิ่งที่แตกต่างกันอีกอย่างหนึ่งนอกจากกระจังหน้าแล้วก็คือชุดแต่งกันชนด้านหน้าตรงนี้คุณจะเห็นว่าเขาทำบ่าด้านล่างลงมานะครับผมเหมือนกับใส่สเกิร์ตรอบคันอยู่นะผมจริงๆแล้วมันเป็นชุดกันชนของเขาไม่ได้มีการใส่อะไรเพิ่มนะผมแล้วก็มีใส่ไฟตัดหมอกเพิ่มเติมเข้าไปนะผมแล้วก็ทำตะแกรงช่องดักลมเป็นแบบฮัน honeycomb เป็นทรงตะแกรงรังผึ้งนะครับก็จะดูดุดูสปอร์ตมากนะฮะนี่คือหน้าตาของรุ่น อาร์ เอส นะครับผมและอย่างถัดไปก็คือล้อ นะครับล้อของเขาเนี่ยเป็นล้อสีเทา two-tone ปัดหน้าเงาสวยๆแบบนี้เลยขนาด สิบห้า นิ้วนะผมคันนี้สวมใส่ยางปี สองพันยี่สิบ ของ Firestone นะฮะยางนี่ก็ผ่านการใช้งานมานะผมก็เข้า สาม ปีแล้วนะครับแต่ว่าสภาพเนื้อยางนะยังนุ่มยังอ่อนอยู่ยังไม่ได้แข็งนะฮะแล้วก็ในส่วนของหน้าสัมผัสถนนนะครับผมหรือว่าร่องยางสะพานยางก็ยังมีอยู่นะครับผมไม่ได้สึกหรออะไรมากมายนะครับกระจกมองข้างไฟเลี้ยว แอล อี ดี เหมือนกันกับตัว V นะครับผมพับเก็บไฟฟ้าเหมือนกันนะครับมือจับนะอันนี้จะแตกต่างแล้วในรุ่น อาร์ เอส นะผมมือจับประตูฝั่งคนขับจะมีปุ่มกุญแจอัจฉริยะหรือว่าปุ่มล็อกรถที่มือจับประตูแต่ว่าฝั่งซ้ายนี่จะเป็นช่องเสียบกุญแจจะไม่ใช่ปุ่มนะฮะอันนี้ก็คือความแตกต่างจากรุ่น V นะครับผมได้เพิ่มเข้ามาแล้วนะขอบกระจกเฟรมกระจกเป็นสีดำเหมือนกันนะครับผมสีด้านข้างสวยๆแล้วก็เพิ่มสเกิร์ตด้านข้างเข้ามาตรงนี้นะผมเติมเต็มในสิ่งที่ขาดหายไปนะผมทำให้ตัวรถมันดูแบบเต็มมากขึ้นสไตล์สปอร์ตมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะผมทีนี้ด้านท้ายโดดเด่นนะครับโดดเด่นเลยด้านบนคุณได้สปอยเลอร์จากโรงงานนะได้สปอยเลอร์พร้อมไฟเบรกดวงที่สามแบบนี้นะครับดูเท่เลยไม่ต้องไปแต่งเพิ่มแล้วนะครับผมแล้วก็ด้านล่างคุณเห็นว่าชุดกันชนของเขานะครับจะมีการทำบ่าออกมานะผมให้มันเข้ากับตัวกันชนด้านหน้าแล้วก็ปลายท่อสแตนเลสซึ่งในรุ่น V ไม่มีเดี๋ยวก็มีการตกแต่งโครเมียมเพิ่มเติมเข้าไปอ่าทำให้มันดูสปอร์ตดูเท่มากขึ้นกว่ารุ่น V นั่นเองนะผมนี่ขึ้นชื่อรุ่น อาร์ เอส ก็ต้องเท่ๆแบบนี้เลยนะครับในส่วนของความปลอดภัยรุ่น V เขาได้ Park Sensor แต่ในรุ่น อาร์ เอส คุณได้กล้องมองท้ายนะครับผมอันนี้คือข้อแลกเปลี่ยนนะครับผมในราคาที่สูงขึ้นมา หกหมื่น บาทนะคุณได้หลายๆอย่างแบบนี้นะครับผมอ่ะพื้นที่การวางของก็เท่าๆกันนะครับไม่ได้แตกต่างอะไรกันมากนะผมก็สามารถที่จะนั่งกันสามแถวแบบสบายๆได้เป็นเบาะผ้าซึ่งเป็นเบาะผ้าที่มีการทำกราฟิกหรือว่าทำแบบลวดลายให้มันโดดเด่นกว่ารุ่น V นะครับผมเดี๋ยวพาไปชมนะการวางของมีเท่ากันไม่ได้แตกต่างกันเยอะพับเบาะ ห้าสิบ ห้าสิบ แต่ถ้าต้องการพลิกตะแคงเบาะก็ต้องเป็นแบบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับก็อย่างที่ทำให้ดูในรุ่น V นั่นแหละทำแบบเดียวกันเนาะก็จะประมาณนี้นะครับสำหรับพื้นที่การวางของและภายนอกนะครับผมตามมาดูด้านในนี่ ด้านในนะครับผมเริ่มจากเบาะด้านท้ายนะครับเป็นเบาะผ้าเช่นเดียวกันแต่ว่าตรงพนักพิงและตรงที่รองนั่งนะครับในส่วนของตรงกลางนี่จะเป็นด้ายสีแดงนะคุณจะเห็นว่าเขาเดินตะเข็บด้วยด้ายสีแดงดูสปอร์ตดูเท่ตัว V เนี่ยมันเป็นสีดำล้วนมันดูไม่มีมิติมันดูไม่เท่นะครับในรุ่น อาร์ เอส คุณได้สีแดงแบบนี้เลยนะครับผมเป็นเบาะผ้าสภาพสวยๆนะครับผมแล้วก็ด้านท้ายก็ยังได้แอร์อยู่นะอ่าเป็นแอร์นะผมที่มีในส่วนของตู้แอร์แยกนะครับก็จะทำให้มันเย็นทั่วทั่วคันได้อย่างรวดเร็วนั่นเองนะครับผมการการนั่งโดยสารไม่มีปัญหาอะไรอยู่แล้วอย่างที่ผมนั่ง บี แอล วี ให้ดูนะฮะสบายนะครับผมกระจกบานใหญ่ปลอดโปร่งแน่นอนนะครับอ่ะด้านหน้ามาดูฟังก์ชันกันนะครับในส่วนของด้านหน้านะผมในรุ่น อาร์ เอส คุณได้พวงมาลัยที่มีปุ่มควบคุมเครื่องเสียงนะครับผมนี่แบบนี้แล้วก็การตกแต่งของพวงมาลัยเนี่ยก็จะเป็นสีเทาเข้มๆนะครับดูดุๆเลยนะนี่คือฟังก์ชันที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาตรงกลางคุณได้เครื่องเล่นหน้าจอสัมผัสเชื่อมต่อบลูทูธได้รับสายโทรศัพท์ได้แล้วก็เป็นหน้าจอสัมผัสรับแสดงในส่วนของกล้องมองภาพด้านท้าย อ่านี่ก็จะเป็นฟังก์ชันที่ได้เพิ่มเติมเข้ามาในราคาที่สูงขึ้นมา หกหมื่น บาทนะครับนี่แล้วก็ระบบแอร์เป็นอัตโนมัติเหมือนกัน มีที่วางแก้วน้ำนะครับมีคันเกียร์นะครับผมแล้วก็เป็นเกียร์ CVT เช่นเดียวกันเบรกมือธรรมดาเหมือนกันนะครับผมนอกนั้นก็ไม่ได้มีอะไรแตกต่างกันเยอะแล้วนะครับก็จะประมาณนี้และสิ่งที่ได้เพิ่มอีกอย่างหนึ่ง ปุ่มสตาร์ทคุณได้ปุ่มสตาร์ทสีแดง เท่ๆหล่อๆเลย ดูโคตรเฟี้ยวเลยนะครับผมอันนี้ก็คือความแตกต่างระหว่างรุ่น V และรุ่น อาร์ เอส นะครับผมนี่คือคันสีเงินนะครับราคา สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท เลขไมล์ หนึ่งแสนเก้าพัน กิโลนะครับผมอ่ะเรามาดูสีขาวกันต่อนะครับผมคันนี้เราจะไม่ได้เน้นออปชันและเราจะมาดูสภาพกันนะครับสีขาวคันนี้นะปี สองพันสิบแปด เช่นเดียวกัน ราคา ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาท เลขไมล์ที่ใช้ไป หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลนะครับผมคันสีขาวคันนี้นะราคามันจะสูงกว่าสีเงินเพราะว่าด้วยที่มันเป็นสีขาวไงนะครับผมอันนี้ก็ต้องลองชั่งใจดูว่าจะเอาสีขาวหรือจะเอาสีเงินเพราะว่าสภาพมันเหมือนกันเลยนะครับผมด้านหน้าการตกแต่งก็เป็น อาร์ เอส นะครับกระจังดำพร้อมโลโก้นะครับการตกแต่งก็จะมีการตกแต่งที่มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นนะครับผมนะล้อขนาด สิบห้า นิ้วแบบเดียวกันนี่ยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด ของ Bridgestone นะครับยางก็ยังสภาพดีๆอยู่ใช้งานได้อีกเยอะนะครับนี่ด้านข้างมือจับมีระบบ keyless นะครับผมมีกันสาดติดตั้งมาแล้วนะฮะนี่แล้วก็ใช้ด้านล่างก็มีชุดสเกิร์ตนะครับสีสภาพสวยนะครับสีขาวไม่หมองไม่เหลืองนะครับผมสีขาวสวยๆเลยนะครับผมด้านท้ายนี่ด้านท้ายนะครับการตกแต่งนะผมก็มีสปอยเลอร์ด้านบนไฟเบรกมีให้ครบหมดนะครับผมไม่มีแตกไม่มีร้าวนะผมในส่วนของโคมไฟด้านท้ายโลโก้ต่างๆก็ยังอยู่ครบชัดเจนนะผมไม่ได้เบี้ยวอะไรพวกนี้นะครับนี่โคมงโครเมียมที่กันชนด้านท้ายก็ยังสวยๆอยู่นะครับผมอ่าพื้นที่การวางของด้านท้ายก็เช่นเดียวกันนะครับผมนี่คุณดูความเรียบร้อยนะคันนี้สภาพสวยๆนะครับผมพร้อมขับพร้อมใช้เลยนะเป็นไงสวยมากนะภายในสะอาดเอี่ยมนะครับ สภาพพร้อมขับเลยนะผมไม่ต้องไปทำอะไรเพิ่มแล้วเอาไปทำอย่างเดียวคือตกแต่งหรือว่าเป็นรสนิยมของแต่ละท่านเลยนะครับผมจะเปลี่ยนลงเปลี่ยนล้อเปลี่ยนอะไรก็แล้วแต่นะครับผมอันนี้ก็อยู่ที่คุณเลยนะครับนะนี่คือสภาพของเขานะภายในสวยๆดูสภาพเบาะนะครับผมนี่เป็นเบาะผ้าสวยๆแบบนี้นะครับผมเป็นเบาะผ้าที่มีการเดินตะเข็บด้วยสีแดงๆนะครับทำให้มันดูเท่ขึ้นนะน่าขับมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับผมนี่มีช่ององช่องแอร์อะไรแอร์ไม่เหม็นอับด้วยนะครับผมล้างตู้แอร์ให้เรียบร้อยหมดแล้วนะฮะแอร์ไม่เหม็นอับนะครับผมนะมาดูด้านหน้านะผมนี่พวงมาลัยนี่นะ เป็นพวงมาลัย multifunction นะครับมีเครื่องเล่น ดี วี ดี นะผมไม่ใช่ ดี วี ดี หรอกบลูทูธหน้าจอสัมผัสนะแล้วก็มีระบบแอร์ออโต้นะครับหน้าจอดิจิตอลแบบนี้สภาพดีสภาพสวยมากนะครับผมท่านใดที่กำลังมองหา Mobilio หรือว่ารถครอบครัวเจ็ดที่นั่งราคาไม่สูงสูงนะผ่อนเบาๆสบายๆแนะนำเลยนะครับผมอ่ะเดี๋ยวต่อไปเราไปดูเครื่องยนต์ทั้งสามคันนะครับผมโครงสร้างเป็นอย่างไรครับตามไปเลยครับ เรามาดูเครื่องยนต์นะผม สาม คันนี้นะครับใช้เครื่องยนต์แบบเดียวกันก็คือรหัส แอล หนึ่ง ห้า แซด นะครับหนึ่งร้อยสิบเจ็ด แรงม้าเกียร์ CVT นะครับผมก็เป็นเครื่องยนต์ที่ใช้อยู่ในหลาย ๆ รุ่นของ Honda นะทั้ง Honda City Honda Jazz Honda บี อาร์ วี นะครับผม Honda Mobilio เป็นเครื่องยนต์ที่สมรรถนะดีนะครับผมแล้วก็อะไหล่เยอะดูแลง่ายทนทานด้วยนะครับใช้งานได้แบบสมบุกสมบันได้นะฮะวัยรุ่นจะชอบนะผมเพราะว่ามันไม่ต้องดูแลเยอะนั่นเองนะในส่วนของโครงสร้างนะผมทั้ง สาม คันนี้เนี่ยนะโครงสร้างสภาพเหมือนกันเลยนะผมไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำไฟไหม้ตัดต่อตัวถังแน่นอนนะครับผมสภาพสวยพร้อมขับเลยนะผมไม่ว่าจะเป็นด้านหน้าคานหน้าฝากระโปรงนะสภาพดีนะผมไม่เคยมีอุบัติเหตุนะครับผมคันสีเทารุ่น อาร์ เอส ก็เช่นเดียวกันนะครับสวยๆแบบนี้นะครับผมท่านใดที่อยากได้นะมาดูคันจริงไม่ผิดหวังแน่นอนนะครับผมเราคัดรถมาให้แล้วนะฮะไม่มีชนหนักแน่นอนไม่มีพลิกคว่ำแน่นอนนะผมคุณสบายใจได้หลับตาซื้อคุณก็ได้รถสวยคุณไม่ต้องมาแบบกังวลว่าซื้อรถจากที่นี่ไปจะได้รถย้อมแมวหรือเปล่าไม่มีนะฮะรถย้อมแมวเราไม่รู้จักนะผมเรารู้จักแต่รถที่สวยๆคัดสภาพเกรด A นะผมแล้วก็มีประกันหลังการขายให้ด้วยนะฮะท่านใดที่อยากจะซื้อรถและสบายใจแบบนี้นะผมก็สามารถติดต่อมาทางผมได้นะครับเบอร์ขึ้นให้ตลอดทั้งคลิปอยู่แล้วนะฮะเดี๋ยวในส่วนต่อไปเราไปทดลองขับไปดู feeling การขับขี่ดีกว่าว่ารถครอบครัวแบบนี้ช่วงล่างมันจะย้วยมันจะยวบมันจะโคลงเคงเวียนหัวหรือเปล่านะครับผมใน Honda Mobilio นะครับตามมาเลยครับ เรามาลองขับนะครับเจ้า Mobilio นะครับผมคันที่เราลองนี่ก็คือรุ่น อาร์ เอส นะฮะรุ่นท็อปสุดเลยนะครับผมการขับขี่นะผมไม่ว่าจะเป็นรุ่น V หรือรุ่น อาร์ เอส เนี่ยนะมันก็เหมือนกันนะครับผมเครื่องยนต์พละกำลังเท่ากันนะครับเป็นเครื่องยนต์ แอล หนึ่ง ห้า แซด นะครับผมพละกำลังหนึ่งร้อยสิบเจ็ดแรงม้ามาพร้อมเกียร์ CVT นะครับผมเจ้า Mobilio เนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่า feeling การขับขี่เนี่ยนะมันคล้ายๆกับ Honda Jazz นะครับผมคือ feeling เดียวกันเลยเหมือนกับเอา Honda Jazz มาทำเป็นทรงวากอนนั่นแหละนะครับอารมณ์ประมาณนั้นนะครับผมการขับขี่ก็ขับง่ายๆนะครับขับใช้งานในเมืองเดินทางออกต่างจังหวัดก็ออกได้นะผมสบายๆนะครับเพียงแต่ว่าในเรื่องของการเก็บเสียงนะผมเจ้า Mobilio เนี่ยนะก็ต้องบอกเลยว่าการเก็บเสียงเนี่ยทำได้ที่ในระดับที่ไม่ค่อยดีมากนักนะครับผมเสียงลมนะครับในความเร็วระดับ เก้าสิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมงเสียง มอเตอร์ไซค์นะครับผมเนี่ยอย่างที่วิ่งผ่านเงี้ยเราก็ได้ยินนะฮะอันนี้ก็คือแบบ เหมือนเป็นจุดด้อยนะครับผมของเจ้า Mobilio นะผมแต่โดยรวมแล้วนะครับเป็นรถที่น่าใช้นะครับใช้งานง่ายๆใช้งานดีนะผมประหยัดน้ำมันด้วยนะที่สำคัญนะอัตราการบริโภคก็เฉลี่ยอยู่ที่ประมาณ สิบห้าถึงสิบหก กิโลเมตรต่อลิตรซึ่งถือว่าโอ้มันประหยัดนะครับเป็นรถครอบครัวเจ็ดที่นั่งที่นั่งได้จริงนะครับผมแล้วก็ช่วงล่างนี่ก็ต้องบอกเลยว่าขับสนุกนะ ก็สำหรับเจ้า Honda Mobilio ทั้งสามคันนะครับผม ราคานี้ก็จะแตกต่างกันเพราะว่ามีอยู่ สอง รุ่นย่อยเนาะอย่างสีเงินรุ่น V นะผมราคาอยู่ที่ สี่แสนสามหมื่น บาทนะผมคันนี้เนี่ยก็ต้องบอกว่าสภาพสวยมากนะครับแต่ว่าฟังก์ชันออปชันอะไรก็อาจจะไม่เทียบเท่ากับรุ่น อาร์ เอส นะครับผมแต่รับรองว่าขับสนุกมากๆนะครับกับอีก สอง คันนะครับผมที่เป็นสีขาวและสีเงินนะครับผมอันนี้คือรุ่นท็อปสุดคือรุ่น อาร์ เอส นะครับผมคันสีเงินเนี่ยราคาอยู่ที่ สี่แสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะผมเลขไมล์เพียงแค่ หนึ่งแสน ต้นๆเท่านั้นเองนะครับผมไม่ถึง หนึ่งแสนหนึ่งหมื่น กิโลด้วยซ้ำนะครับผมสภาพสวยมากแล้วเป็นรุ่นท็อปสุดได้ในส่วนของหน้าจอสัมผัสได้ในส่วนของปุ่มสตาร์ทนะครับการตกแต่งเป็นรุ่น อาร์ เอส นะผมดูเท่มากเลยเนาะแล้วก็สีขาวนะครับผมคันนี้ก็สวยไม่แพ้กับคันสีเงินเลยแต่ราคาสีขาวเนี่ยจะสูงที่สุดเลยอยู่ที่ ห้าแสนหนึ่งหมื่น บาทนะผมแต่รับรองว่าสภาพสวยพร้อมขับมากๆนะผมอ่ะทีนี้นะครับผมท่านใดที่สนใจนะครับก็ติดต่อมาได้นะผมที่เบอร์ ศูนย์ เก้า ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง หนึ่ง ศูนย์ หนึ่ง เก้า นะครับผมหรือว่าแวะมาทดลองขับที่โชว์รูมห้างสินวัฒน์ถนนราชพฤกษ์นะผมเปิดบริการทุกวันเนาะแปดโมงถึงหนึ่งทุ่มนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผมแล้วพบกันใหม่ครั้งหน้าสวัสดีครับ